รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ ติดตั้งซีไลน์นะครับ นอกบ้านนะครับผม เป็นการติดตั้งซีไลน์ภายนอกนะครับ ก่อนเราที่จะติดตั้งนะครับ เราต้องมาหาพื้นที่นะครับ คำนวณนะครับว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ที่เราจะติดตั้งนะครับ เราก็มาคำนวณนะครับ แผ่น ฝ้านะครับที่เราซื้อมานะครับ ผมขนาดของมันนะครับก็120นะครับ คูณ240นะครับ กว้างเมตร20ยาว2เมตร40นะครับ เราก็ต้องมาติดตั้งซีไลน์ก่อนนะครับ ก็ต้องวัด คำนวณนะครับจากเหล็กนะครับ มาหา เชิงชาย ตัวนี้นะครับ ว่าจำนวนกี่เมตรกี่เซนนะครับ แล้วก็ วัดจากเชิงชายตัวนู้นนะครับ มาหาเชิงชายตัวสุดท้ายนะครับ ว่ากี่เซนนะครับ การวางซีไลน์นะครับ แผ่นที่เราจะตัดมันก็จำนวน2เมตร40เซนนะครับเราก็เอามาหารนะครับ ว่าเราจะวาง ซีไลน์จำนวนกี่เซนนะครับ นี่นะครับซีไลน์ที่วางนะครับ ก็จะวาง แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ติดกับโครงเหล็กนะครับ แล้วก็มาติดที่เชิงชายนะครับ ติดแบบนี้ ตัวนี้ผมก็จะทิ้งไว้ที่60เซนนะครับ เพราะว่ามันจะลงตัวพอดีที่60เซนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าผมทำยังไงนะครับ แผ่นที่เราจะใส่นะครับ มันยาว2เมตร40นะครับ แล้วก็ 1ตลับเมตรวัดไปเลยนะครับ2เมตร40เมตร40เซน แล้วเราก็วัด จากตัวเชิงชายนะครับ มาหาเหล็กว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ 79 เซนนะครับ แล้วผมจะทิ้งแผ่นฝ้าตรงนี้นะครับจำนวน 1 นิ้วนะครับ เว้นไว้นะครับ กันสาดนะครับ ผมจะไม่ใส่เต็มนี้นะครับ เราก็จะมา คำนวณนะครับ แบ่งช่องนะครับว่า เราจะใส่ซีไลน์กี่ตัวนะครับ ผมจะใส่ที่ 4 ตัวนะครับ ผมก็จะวัดที่ 60 เซนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็วัดเหมือนกันนะครับ2 เมตร 40เหมือนกัน เราก็แบ่งช่อง 60 เซนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่เหล็กกล่องตัวนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งตัวนี้ไว้ 1 เซนนะครับ การวัดก็วัดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ วัดหามาแบบนี้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ไปตัดซีไลน์มาใส่นะครับ อันนี้มันก็จะ จำนวนเท่ากันทุกตัวนะครับที่ 79 เซนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดซีไลน์กันเลยนะครับ ที่เราวัดมานะครับซีไลน์นะครับ มัน ระหว่างช่องมัน 79 เซนนะครับ 79 เซนมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราบวกเพิ่มไปอีก 10 เซนนะครับ ก็เป็น 89 เซนนะครับ แล้วเราจะตัดปีกนะครับ 5 เซนนะครับ หัวท้าย 5 เซนนะครับ อุปกรณ์ในการตัดนะครับ ก็จะเป็นกรรไกรตัดสังกะสีนะครับ
ตัดที่เท่าไหร่บอกด้วยสิ
เราก็ตัดขาดไปเลยนะครับที่79เซนเราต้องบอกด้วยเหรอก็ดู ก็ตัดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดปีกนะครับ5เซน
ไม่สิ ที่89เซนสิ
อะไร
เมื่อกี้แกบอกว่าตัดที่79เซน ตัดที่89
แล้วเราก็มาตัดปีกนะครับ5เซนนะครับแล้วก็ ตีพับไปแบบนี้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ตีแล้วก็พับแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะนำไปใส่นะครับ มาลองดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ให้เราวัดไปเลยที่89เซนนะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ตัดปีก5เซนครับ
ฝั่งโน้น
ครับครับ เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ ก็ให้เราวางซีไลน์นะครับ ตรงเส้นนะครับที่เราได้ขีดไว้นะครับ แล้วก็ใช้สกรูนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับ ยึดไปก่อนตัวเดียวนะครับแล้วเราก็มายึดทางนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็ยิงแบบนี้นะครับพอมันได้ระดับเราก็ยิงเก็บอีกตัวหนึ่งนะครับ ยิงน็อต2ตัวนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่2เมตร40นี้นะครับ เราจะวางซีไลน์นะครับให้กึ่งกลางเส้นนะครับที่เราได้ขีดไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยต่อของแผ่นฝ้าของเรานะครับ เราต้องวางกึ่งกลางนะครับเพื่อที่จะ ได้ยิงได้ทั้ง2แผ่นนะครับซีไลน์ตัวนี้นะครับ วางให้ได้ระดับกึ่งกลางนะครับแล้วก็ยิงเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับวิธีการยิงซีไลน์นะครับผม อันนี้นะครับ ก็เป็นปีกนะครับที่เราตัดมา5เซนนะครับเราก็เอามา พับนะครับแล้วก็ยิงน็อตแบบนี้นะครับ นี่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อยึดติดกับ เหล็กนะครับแล้วก็เชิงชายนะครับ ก็ใส่ซีไลน์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปตัดนะครับ แผ่นฝ้านะครับมาใส่นะครับ ก็รอรับชมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ วิธีการติดซีไลน์นะครับ ภายนอกนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ การติด วิธีการติดแผ่นฝ้านะครับ รอบนอกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ